สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับกับเป็นมื้อกินเลี้ยงพี่ชายนะครับ ที่จะได้กลับเมืองไทยแล้วนะครับ พี่น้องครับนะครับ พี่ชายสองคนนะครับอ่าพี่ปลัดอำเภอนะครับกับกับพี่อ่าลุงโลดเพชรบ้านแพงนะครับเนาะเอาตั้งซื้อปฏิทินเลยพี่น้องครับผมนะครับมื้อนี้มีหยังในไอ้กับเขาวมื้อนี้ครับไอ้
โอ้ยเยอะแยะเลยเยอะแยะ
มีหยังในไอ้โซ่พี่น้องเขาดู
เป็ดเป็ด
อ๋อนะครับมีเป็ดนะครับพี่น้องครับ
อันนี้เป็ดครับมื้อนี้อันข้าวปุ้น
โอ้ข้าวปุ้นนะครับเนาะ
ข้าวปุ้นบ้านเฮาข้าวปุ้นบ้านเฮา
อ่าแล้วก็มีหยังในไอ้ครับผมมื้อนี้
ตัวนี้ต้มไอ้กระเพาะหมูตัวนี้
ต้มกระเพาะหมูนะไอ้เนาะ
เออกระเพาะหมู
นะครับมีต้มกระเพาะหมูนะครับ หลายอย่างนะครับ พี่น้องครับผม
ปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้น
โอ้โหของรสเด็ดครับผมนี่คือรสเด็ดนะครับ พี่น้องครับผม นะครับอ่าทางนี้มีหยังในไอ้ครับผม
โอ้ยย่างหมูย่างปลาอยู่นี่ล่ะ
นี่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 
ย่างหมูย่างปลาเนาะไอ้เนาะนะครับเนาะยังนี่ไอ้
ขาหมูขาหมู
โอ้โหพะโล้ขาหมูครับพี่น้องครับผมนะครับนี่ครับเล็กๆน้อยๆนะครับมอบความสุขให้ทุกคู่ทุกคนนะครับนะครับ คนไทยในไต้หวันเจ้มื้อนี้เป็นยังไงรู้สึกแบบไหนครับผม เอ่อ <laughs> นะครับเจวันย่านกล้องครับผมผมอ่านะครับนี่แหละครับผมอ่ามาพ้อกันนะครับ ในเมืองไทยในเออบ่แม่นในเมืองไทยในไต้หวันนะครับ พี่น้องครับก็ได้ฮักกันแพงกันนะครับ พี่น้องครับ นะครับได้เนาะเออไอ้กลับบ้านไปก็ขอให้ร่ำรวยอยู่เมืองไทยเด้อไอ้เด้อ นะครับ ร่ำรวยอยู่ในเมืองไทยขอ เอ่อเจริญรุ่งเรืองนะไอ้เนาะอ่านะครับอันนี้กับพี่ชายนะครับผมอ่าไอ้กลับเมืองไทยไปกะขอให้ร่ำรวยเนาะไอ้เนาะเออนะครับ ไปเจริญรุ่งเรืองเติบโตอยู่บ้านเฮาเนาะครับเนาะนะครับเนี่ยนะครับ ผมทีมงานหนุ่มบึงกาฬบ้านเฮานะครับกับบ่มีหยังหลายนะครับ สนุกสนานกันไปนะครับ เอาไว้คลิปหน้ามาพบใหม่นี่ผมบ่ได้หรอกครับบ่รู้ว่าผู้ใดจะบอลหมู่พี่น้องครับอ่าโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายนะ บ๊ายบายบ๊ายบายนะ อ่าครับผม